สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมกับสวัสดีนะครับผมทาง FC ทางช่องด้วยนะครับผมก็วันนี้จะมาวางแนวทางต่องวดให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องหลังจากงวดที่ผ่านมาถูก 54 นะครับผม 4554 นะครับให้ล่างออกล่างนะครับของเซียนนกกระจาบเนาะนะครับเป็นตัวเด่นด้วยนะครับตัวเด่นมีเดี๋ยวดูก่อน ตัวเด่นมันมี 54 ล่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
เด่นจะมีประมาณ 3 ตัวแต่ว่าล่างที่ให้มาหลักๆคือ 4554 เนาะงวดก่อน
เข้าตัวเน้นเนาะ
เข้าตัวเน้นด้วยนะครับส่วนใหญ่
ค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะ
ออกตัวเน้นงวดนั้นถูก 00ถูกตัวเน้น
ค่ะ อืม
งวดนี้ถูก5445ถูกเน้นตัวเน้นด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ส่วนมากมันเข้ามันสิเข้าตัวเน้นเนาะ
มารอบ
แต่ว่าก็บ่แน่คือกันเนาะ
ต่องวดให้เลย ครับท่านผู้ชม
เทื่อมาตัวรองก็เป็นไปได้
นะครับ3งวดที่แนวทางแอดมินเนี่ยวางไปแล้วมันถูกมา3งวดงวดแรกออก00ถูกของเซียนนกกระจาบงวดที่2ถูก77 77ถูกเป็นเลขความฝันนะครับงวดล่าสุดงวดที่3ถูก54ถูกของเซียนนกกระจาบ
อืมค่ะ ค่ะ
ถูกมาแล้ว3งวดนะครับท่านผู้ชมถูกมาแล้ว3งวดนะครับ
อืม
งวดนี้ต่องวดให้เลยนะครับ
เพราะว่าก็ มื้อนี้มันก็วันที่7 8แล้วเนาะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว7เนาะ
ค่ะใกล้ฮอดมื้อแล้วนะคะ
ครับใกล้วันที่แนวทางตัวเลขจะออกแล้วของเดือนมีนาเนาะออกวันที่16มีนาใช่ไหม
อืม ค่ะ
16มีนาเลขออกวันอาทิตย์ด้วยออกอยู่น่าจะออกอยู่กองสลากหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดเนาะนนทบุรี
อา ค่ะ ค่ะ
นะครับผมวันนี้ต่องวดให้เลยนะครับไม่รีรอเนาะ
ค่ะ เพิ่นส่งให้แล้วแล้วแม่นบ่ค่ะ
ไม่รอช้า ใช่ครับผมส่งให้แล้ว
อืม
ก็คืองวดก่อนนั่นมันพลาดตรงไหนรู้ไหม มันพลาดตรงที่แอดมินได้ลงคลิปแค่รอบเดียวชุดต่องวด
ค่ะ
ก็คือได้ลงของเซียนนกกระจาบแค่รอบเดียว
อืม คนบ่ค่อยเห็นเนาะ
ใช่
กับคนเบิ่งบ่ค่อยหลายพร้อมนะคะ
ใช่ ของสุดท้ายนะแอดมินมาย้ำก็จริงแต่ว่าย้ำเลขความฝัน
ค่ะ
มาย้ำเลขความฝันนะครับท่านผู้ชมเนาะก็เลยส่วนใหญ่
เพราะว่ามันเข้าความฝัน77เนาะ รอบนั้นน่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเห็นของเซียนนกกระจาบเพราะว่าหลักๆแอดมินมาเน้นแต่ความฝัน
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าของ งวดนี้นี่ฝันแล้วแปลกๆแต่ว่าจับใจความไม่ค่อยได้
อืม
นะครับท่านผู้ชมฝันอยู่แต่จับใจความไม่ค่อยได้เพราะว่างวดก่อนเนี่ยมันหลุดของความฝันแต่ว่ามันมาเข้าของเซียนนกกระจาบ54นะครับก็เลยต่องวดวันนี้เอาเป็นของเซียนนกกระจาบไปก่อน
ค่ะ อืม
นะครับท่านผู้ชมความฝันเดียวไว้โค้งสุดท้ายเนาะ
เทื่อฝันดีใกล้ๆมื้อออกเนาะ
นะครับท่านผู้ชมท่านไหนอยากได้เรียกความฝันคอมเมนต์กันเข้ามานะครับมีคุณแม่ท่านหนึ่งโทรมาบอกว่าโอ้ยงวดก่อนได้กันนิวอยู่77นะครับเพราะว่าเลขเม็ดเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้775ออก773
577หรือเปล่า
577ออก377 ก็เกือบถูก3แล้วเนาะ
ค่ะ ได้สองตัวก็ยังดีก็ยังถือว่า
ได้2 ตัวก็ยังดี
ดีกว่าบ่ได้เนาะ ค่ะ
นะครับก็เลยว่างวดนี้เดี๋ยวต่องวดเป็นของเซียนนกกระจาบไปก่อน
อืมบ่ฝันบ่เฟินเลยบ่ค่ะ
นะครับ ฝันอยู่แต่ว่าจับใจความไม่ค่อยได้
อืม
ไม่คิดว่ามันจะฝันเป็นเลขเดี๋ยวผู้ชายคนที่มาบอกก็หายเงียบไปเลย
ค่ะ ค่ะ มิดจีรีเนาะ ใกล้ๆมื้อพู้นล่ะข้อยว่า
ครับใกล้ๆวันนี่แหละแม่เนี่ยเพื่อนอาจจะมาบอก
เพราะวันนี้วันที่ 7
ฝันอยู่ฝัน ฝันว่าได้เปลี่ยนที่พักใหม่ไม่รู้จะยังไงเนาะ
ค่ะ เปลี่ยนหม้องพักใหม่บ่
ไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้ว่าจะยังไง แล้วก็ฝัน <laughs> อีกอย่างหนึ่ง ฝันว่าไปนั่งอุจจาระ แล้วไอ้เนี่ยจิวหูเนี่ยมันตกเข้าไป
ตกลงไปในขี้
ในความฝันนะครับท่านผู้ชมเหมือนจะได้ลาภใหญ่วะ
<chuckles> หรือสิมีโชคบ่จัก
ฝันอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ตกลงไปในอุจจาระของตัวเองที่นางกำลังนั่งอยู่ ในความฝันนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
มันฝันไปอย่างนั้นเนาะ
อืม
เนี่ยจิวหูเนี่ยสีเนี่ยจำได้เลยเนี่ยจิวหูนี่แหละ
ค่ะ
ตื่นเช้ามาจิวหูหลุดหายจริงๆนะแต่ว่าหลุดอยู่กับที่นอนนั่นแหละ
อืม
ฝันว่าไปอุจจาระตรงหูจิวหูนี่แหละตรงหูฝันว่าไปอุจจาระเนาะก็เลยจุดก้มไปมันก็เลยล่วงลงไปใส่อุจจาระของตัวเองที่อยู่ในโถ
ตุ้มหูบ่ อืม
ฝันแค่นี้แหละไม่รู้จะตียังไง
ฝันเห็นขี้
ท่านผู้ชมตีเป็นไงออกอายุแอดมินหรือเปล่าวะ
ค่ะ
26 27หรือเปล่า
26บ่จัก 27ก็ดังเนาะ
ไม่รู้จะตีเป็นตัวไหนเนาะใช่ไม่รู้จะตีเป็นตัวไหนก็เลยคิดว่าไม่แน่เนาะ ตัวนี้อ่ะตัวเสียงของเซียนนกกระจาบนะไม่แน่อาจจะถูกแล้ว
อืม
ไม่แน่อาจจะถูกของเซียนนกกระจาบนี่แหละ
ค่ะ
ให้มาวันนี้บนเตรียมจดเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมให้มาหลายตัวบ่ค่ะ
บน5ล่าง4น้อยกว่างวดก่อน
โอ้ยน้อยเด้อนี่เนาะ
บน5ล่าง4ตัวเน้นบน3ตัวเน้นล่าง
ค่ะ
2งวดก่อนเน้นล่าง3ออกตัวเน้นตรง
โอ้ให้น้อยกว่าเก่านะนี่ค่ะ
ๆน้อยนะครับผมก็อย่างที่ว่านะครับผมก็เหมือนอย่างของพ่อเขาตะแบกเนาะ งวดไหนได้น้อยงวดไหนได้มากจะคล้ายๆกันแต่ตัวเลขจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ตัวเลขจะออกมาคนละแบบนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาบนก่อนเนาะ
บน78 73 74 84แล้วก็34 อันนี้บน
อืมอันนี้เป็นชุดเต็มใช่ไหมคะ
ชุดเต็มครับท่านผู้ชมชุดเต็ม
เป็นแนวทางสูตรบนเนาะค่ะพี่นิวเนาะ
สูตรบนก็ให้บนออกบนให้ล่างออกล่างนะครับท่านผู้ชมออกตัวเน้นด้วย
อืม แต่ว่า เอากันไว้ก็ดีเทื่อมัน ก็บ่แน่นอนเนาะมันเป็นสูตรคำนวณนะคะ
ครับถ้าเกิดว่างวดไหนนี่แนวทางตัวเลขน้อยๆตัวเนี่ยเอางี้ให้ท่านผู้ชมกันบนล่างไว้
ค่ะกันไว้ก็ดี
นะครับ หรือว่าจะเอาเหมือนของพ่อสวัยก็ได้ตัวเน้นกันบนล่างเอาไว้นะครับอย่างนี้ ย้ำอีกครั้งเนาะบนมี78 73 74 84แล้วก็34นะครับผมมี5ตัว5หางนะครับตัวเด่นมี3หางนะครับตัวเด่นมี78
อืม ค่ะ
73แล้วก็34นะครับตัวเด่น
อ๋อตัวเน้นนี่มีแค่สามหางเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวเน้นมีแค่3หางทางที่ดีนี่ตัวเน้นนี่ให้ท่านผู้ชมในการบนล่างเอาไว้
ก็บ่หลายเนาะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมเนาะกันไว้นะครับ แล้วก็ล่างนะครับผมล่างมี4ตัว
ค่ะ
นะครับ4หางนะครับล่างมี71 81 13แล้วก็14
ชุดเต็มแม่นบ่ค่ะ
ชุดเต็ม
โอ้มีแค่สี่หางหนึ่งเนาะ
1ล้วนๆเลยงวดนี้
อันชุดก่อนๆว่าแม่นหก หาหกเจ็ดหางพู้นบ่
5 5 6หาง5 6หางประมาณ
ค่ะ
5ตัว6ตัวอันนี้มี
อืม
ลดลงมาอยู่หลายตัวอยู่ลดมา
ค่ะ
2-3 ตัวเนาะ
แล้วตัวเน้นล่ะคะ
บนก็ลด ตัวเน้นมี71กับ81
สองตัว
ส่วน ก็มันมี4ตัวเนาะก็เลยเน้น71กับ81ที่เพื่อนเน้นมาให้นะครับแต่ว่า13กับ14เป็นตัวรอง
ค่ะ ค่ะ
มันมี4ตัวเนาะล่างนะครับท่านผู้ชม เอาตัวเด่นกันบนล่างไว้ก็ได้เนาะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนมีงบหรือว่ายังไงก็สุดแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชม
ค่ะ
กันบนล่างเอาไว้นะครับแต่ว่าตามหลัก
เป็นแค่แนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางสูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเพื่อนเน้นมาให้แบบนี้นะครับผมก็จะถูกจะผิดแค่มันเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากได้แนวทางความฝันของแอดมินก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะว่าอยากได้นะครับ
ค่ะ
รอเนาะกดรอกดติดตามนะครับกดพิมพ์คำว่ารอเนาะเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะเอาความฝันมาแบ่งปันให้ถ้าฝันดีๆก่อน ไอ้อย่างนี้ก็ถือว่าฝันดีแล้วนะ ตามลัทธิอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยถ้าว่าฝันเห็นอุจจาระหรือว่าฝันเห็นอะไรเนี่ยเขาว่ามันจะมีโชคมีลาภจริงไหม
ก็บางท่านเนาะเป็นแล้วแต่บุคคลนะคะ บางคนก็
จริงๆบางคนก็ว่าดีบางคนก็ว่าไม่ดีแล้วแต่ลัทธิของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าหลักๆนี่แถวบุรีรัมย์เนี่ย
บ่ดีบางคนก็โชคดีจั่งซี้นะคะ
ก็ว่าฝันเห็นอุจจาระนี่เขาว่าจะมีโชค เหมือนคุณยายสายเนาะคุณยายสายที่ฝันแม่นๆน่ะ
อืม
ฝันเห็นอุจจาระมาเลยงวดนั้นถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
แม่นนะครับแกเป็นคนฝันแม่นอยู่แล้ว
อืม
ว่าถูกก็ถูกบนล่างเลขอาจารย์ก็ถูกเลขความฝันก็ถูกเนาะ
เดี๋ยวรอความฝันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับความฝันนี่จะมีแค่ตัวเดียวแค่นั้นของแอดมินเนาะมีไม่เยอะนะครับเพราะเพื่อนเนี่ยมาบอกในลักษณะเลขตัวเดียว หรือไม่ก็มาบอก2ตัวประมาณนี้แหละ งวดก่อนที่มันถูก77เขาบอกว่า
อืม
เลขมันจะออกอะไรวะ188ผู้หญิงว่าเนาะ
ค่ะ
ทีนี้คนหนึ่งผู้ชายก็เลยมาว่ามันไม่ออกหรอก188มันจะออก577แต่มันออก 377เนาะ
อืม ค่ะเป็นเสียงคุยกันเนาะ
มันก็เลยถูกแค่77ตัวเดียว
ค่ะ
นะครับ ก็ถือว่าเพื่อนก็บอกแม่นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวงวดนี้ดูก่อนว่าเพื่อนจะมาไหมครับแอดมินก็
อืม
หลังจากงวดนั้นแอดมินก็ไปทำบุญถวายสังฆทานให้เพื่อนอยู่แต่ว่าก็เงียบเนาะเดี๋ยวรอดูว่าเพื่อนจะมาบอกไหมหรือว่าอาจจะฝันในลักษณะอื่นก็ได้
ค่ะ ถ้าเบิ่งใกล้ๆมือพู้นล่ะเนาะ
นะครับ ครับเหมือนนั่นงวดก่อนโค้งสุดท้าย665ใช่ไหม มันไปออกรางวัลเลขหน้าเหรอ
ค่ะ ออกเลขท้ายสามตัว656
ไปออกรางวัลเลขท้าย3ตัวแอดมินฝันว่า คนโดนงูกัด ก็เลยติดเป็นเลข665เนาะ เป็นงูมีพิษนะครับงูเห่าเนาะในความฝันก็เลยตีเป็นเลข665มันออก656ใช่ไหม
อืม เออคันดึงลอตเตอรี่ไว้คือสิได้อยู่4,000เนาะ
ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว
เลขท้ายสามตัวแต่ว่ามันเป็นสลับตำแหน่งกัน
นะครับผมก็คิดว่ามันจะมาออกรางวัล เลขท้ายเอ็นรางวัลที่1เนาะ
อืม
เดี๋ยวมันไปออกเลขท้าย3ตัว
ค่ะ
ถ้าได้ก็ได้ 4,000 นะครับ
ค่ะ อา เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวรอดูโค้งสุดท้ายอาจจะไม่ถึงโค้งสุดท้ายหรอกอาจจะฝันดีก่อนหน้านั้นก็ได้แต่นี่ก็ถือว่าฝันดีแล้วเนาะ
ค่ะ
ฝันดีอุจจาระเนาะ
ก็ขอขอบคุณพี่นิวมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของเซียนนกกระจาบนะคะ ตัวเน้นตามที่ขีดเส้นใต้เลยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ เผื่อมีเพิ่มนะคะ แล้วก็เผื่อพี่นิวฝันดีด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ